สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบันทึกการเทรดประจำวันจันทร์ที่ 4 เดือน 1 ซึ่งเป็นการเทรดวันแรกของปีใหม่ปี 2021 นี้เลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากหยุดยาวปีใหม่ไป 4 วัน ใครได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างไหมคะ หวังว่าจะได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่เลยนะคะสำหรับตลาดในวันนี้เปิดมาวันแรกก็ค่อนข้างมีเซอร์ไพรส์เลยนะคะ เพราะว่าเปิด gap มาในช่วงเช้าก็ลงไปค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่หลังจากนั้นทะยานขึ้นมาแรงเกือบๆ 40 จุดเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเกินคาดคิดเหมือนกันนะคะ ที่มันแรงขึ้นมาขนาดนี้ และไม่ใช่แต่เฉพาะกับตลาด tfex เท่านั้นนะคะ ตลาดทองคำเนี่ยก็แรงตั้งแต่แท่งแรกของวัน แรงตั้งแต่วันแรกของสัปดาห์เหมือนกันค่ะ ก็ลองติดตามมุมมองในการวิเคราะห์กราฟวันนี้กันดูนะคะ และยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์แรกของปีให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะมาเจอกันนะคะ ตอนนี้เวลา 4:50 น.แล้วค่ะ เหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึง 5 นาทีนะคะ ตัวตลาด tfex ก็จะปิดแล้ว เรามาดูกันนะคะว่าในวันแรกของการเทรดปีนี้ ตลาดเป็นยังไงกันบ้าง ตัว set50 Index นะคะ ปิดเขียวไปได้ที่ 924.36 และสำหรับ tfex Series H21 นะคะ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ 922.4 โดยประมาณนะคะ ก็ตามหลังตัว set50 Index อยู่ประมาณ 2 จุดได้ค่ะ ถือว่าไม่เยอะนะคะ ถือว่าปกตินะคะ ตอนนี้ ดูแท่ง Day วันนี้สิคะ อันนี้เราอยู่ที่กราฟ Day นะคะ แท่งแบบ เขียวมากเลยค่ะเนี่ย คือตอนแรกถ้าแท่งเขียวอย่างนี้เราก็ต้องดูจุด bottom ของมันก่อน จุด bottom ข้างล่างอยู่ตรงนี้นะคะ แสดงว่ามันเปิด gap ลงมาตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราซูมลงไปดูใน time frame เล็กกันนะคะ ก็คือ 60 มาดูตรง 60 กันเนี่ย เราจะเห็นว่าเมื่อวันสัปดาห์ที่แล้วตอนวันสุดท้ายก่อนที่จะปิดหยุดปีใหม่ไปนะคะ ก็คือมันปิดที่แท่งนี้ตรงนี้นะคะ แถวๆประมาณแนวๆ 905 แถวๆนั้นค่ะ เสร็จแล้วหลังจากปิดไป 4 วันพอมันนี้เปิดมานะคะ เปิดแก็บลงมาเยอะพอสมควรมาอยู่ตอนเปิดแก็บนี่อยู่แถวๆ890 ราวๆแถวๆนั้นนะคะ แล้วก็ลงไปทำโลนะคะ อยู่ที่ 886.2 ค่ะ แต่ว่าลงไปแค่นิดเดียว คือเปิดแก็บลงมาเยอะนะคะ แล้วลงต่อไปนิดเดียวหลังจากนั้นนะคะ พุ่งทะยานขึ้นมาทุกแท่งเลย อาจจะมีแท่งตอนอันนี้เป็นแท่งน่าจะกี่โมงนี่ 9 10 11 12 แท่งตอนก่อนพักเที่ยงนะคะ ที่แบบเป็นแบบมีแดงๆนิดหน่อย อันนี้คือสำหรับในแท่ง 60 นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูจากแท่ง 60 นาทีเนี่ย หรือว่า 1 ชั่วโมงนี่นะคะ ทะยานขึ้นมาตลอดจาก bottom ที่ 886.2 เนี่ย ขึ้นมาถึงที่ high นะคะ อยู่ที่ 923.1 ซึ่งยังไม่จบนะ ยังเหลือเวลาอีกประมาณ 3 นาที จะทะยานต่อขึ้นไปได้อีกหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็มา confirm กัน แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยระยะ high low ของตอนนี้ก็ ร่วม 40 จุดได้แล้วนะคะ จาก high ของ low ของวันค่ะ แล้วเรามาดูกันใน time frame 15 นาทีนะคะ ทรงไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่จาก 60 นาทีเลยค่ะ เพราะว่าคือมันขึ้นต่อเนื่องอะ15 นาทีอาจจะเห็นการพักตัวออกข้างบ้างตรงนี้นะคะ ในแท่งเทียนพวกนี้เราก็จะเห็นว่าทรงที่มันพักตัวเนี่ยจะเป็นออกข้างไม่ได้มีการย่อ คือไม่ได้เป็นแดงแบบเยอะๆ และเป็นแดงแบบสวิงลงมา มันจะเป็นแนวออกข้างมากกว่า ออกข้างขึ้นต่อ ออกข้างขึ้นต่อแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเรารอ confirm กันค่ะ เหลือเวลาอีก 2 นาที ตอนนี้เราวิเคราะห์กันไปก่อนว่า ทรงมันเนี่ยเป็นยังไง คือต้องบอกว่าวันนี้มันขึ้นแรงเลยนะคะ คือจากตอนแรกเปิด gap ลงไป โอ้โห ลงไปลึกเลย แล้วตอนที่ตื่นมาตอนพักเที่ยงเนี่ยก็คือ โอ้โห ตอนแรกเห็นว่า มันลงไปก็คิดว่า เอ้ย มันน่าจะลงตามที่คิดไว้ เพราะว่าก่อนที่จะปิดปีใหม่เนี่ย ประเด็นสำคัญที่มองเนี่ยก็คือว่ามองว่าแท่งของมันน่ะนะคะ เดี๋ยวพาไปดูแท่งมันก่อน ในระหว่างที่เรารอมันปิด แท่งมันคือแท่งนี้ไง เดือน 12อ่ะ มันปิดไปเป็นแท่งนี้ ซึ่งถ้าจำกันได้ก็บอกว่า มันจะ เอ๊ะ เป็นเหมือนทรงของเดือน 6 หรือเปล่า มันจะกลับตัวไหมอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย มองไว้อย่างนั้นก่อน แต่ว่าวันนี้สิ ลองดูแท่งนี้ แท่งเดือน 1 เริ่มต้นมาเป็นแท่งเขียวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราดูกันค่ะว่ามันจะจบแล้ว ว่ามันจะปิดยังไง ก็เนื่องจากที่ตามที่เราได้วิเคราะห์ในแท่งมันนะมองไว้อย่างนั้นนะคะ ก็เลยคิดว่า มันอาจจะมีแนวโน้มลงต่อ อันนี้เป็นมุมมองของจี้นะ ใครจะมีหน้าเทรดแผนการเทรดยังไงสามารถมองได้หมดนะคะ คือว่ามันไม่มีผิดมีถูกอยู่ที่แผนการเทรดของเรา แต่ละคนมันมีจังหวะทั้งการขาขึ้นขาลง เทรนย่อย เทรนใหญ่อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่แต่ละคนมีมุมมอง มีแผนการ มีกลยุทธ์การเทรดยังไงเลย อย่างจี้เนี่ยจี้เทรดโดยที่มีออปชั่นมาควบคุมมาการันตีความเสี่ยงได้ มันก็เลยทำให้จี้เนี่ยอาจจะถือทนรอไปได้นานขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมาจริงๆ หรือว่ามันจะมาแน่นอน ถ้ามันผิดทางเราก็ต้องหาวิธีที่จะ action แก้กันต่อไปค่ะ เรามาดูกันตอนนี้ขอ confirm ราคาปิดก่อนนะคะตลาดเพิ่งปิดไป 4:55 น.แล้วค่ะ ตัวซีรีส์ H21 นะคะ ปิด confirm ปิดที่ 923.00 พอดีเป๊ะเลยนะคะ ก็ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ห่างกับตัว set50 Index อยู่ที่ประมาณ 1 จุดกว่าๆเท่านั้นค่ะ ทำให้ไอ้ 923 ก็คือ High อยู่ที่ 923.1 นะคะ High ของวัน แต่ว่าราคาปิดอยู่ที่ 923 ก็เกือบๆจะเป็นราคา High ของวันเลยนะคะ วิ่งมาทั้งหมดก็ราวๆเกือบๆ 40 จุดเนี่ยแหละ มาดูทรงกันนะคะ ใน 15 นาทีเนี่ยมันก็ยัง คือเส้น moving average เนี่ยตัดกันไปตัดกันมานะคะ ออกเป็นทรงแบบ sideway ใน 15 นาทีเดี๋ยวย่อกราฟให้ดู นี่นะคะ ถ้าย่อแบบเป็นจิ๋วๆของใน 15 เราก็จะเห็นว่ามันพันตัวใน moving average นะคะ คือวันนี้เราเห็นว่ามันขึ้นแรงก็จริง แต่ว่ามันมาจากการที่ว่า ตอนเช้ามันเปิด gap ลงไปก่อน มันเปิด gap ลงไปแรงใช่ไหมคะ แล้วมันก็เลยพุ่งขึ้นมา โซนของมันที่มันวิ่งอยู่ตอนนี้มันก็คือยังอยู่ในกรอบเดิม ถ้าเราดูใน 15 นาทีเนี่ยจะเห็น หรือแม้แต่ถ้าเราขยับมาดูที่ใน time frame 60 มันก็คือสวิงชุดนี้เนี่ยแหละ ที่มันเปิด gap ลงมาตั้งแต่ สัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะคะ เนี่ยแล้วมันก็เล่นสวิงในกรอบแถวแถวก็คือกรอบตรงแถว 926 เนี่ย 925 ขึ้นไปตรงนี้นะคะ กรอบ high ของ week นี้ แล้วก็ bottom เนี่ย จริงๆ เมื่อเช้าเนี่ยที่มันลงมานะคะ ตรงที่ low อยู่ที่แถวๆ 886.2 อ่ะ ถ้าเราเหลือบไปมองทางซ้ายนี่ค่ะ ลากมาให้ดูตืดตืดตืดเราก็จะเห็นว่ามันก็คือมาติด swing low ชุดนี้ใช่ไหมคะ ใน time frame 60 เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับ เอ๊ะ มันยัง sideway อยู่หรือเปล่า เพราะว่าบางคนมีท่านผู้ชมหลายคนก็หลังไมค์มานะคะ ถามว่าเอ๊ะวันนี้มันกลับเป็นเทรนด์ขึ้นหรือยังทำไมมันขึ้นแรงอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้ อันนี้จี้ก็ต้องบอกว่าจี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมมันขึ้นแรงนะคะ เพราะว่าถ้าใจจริงก็ต้องอยากจะให้มันลงอยู่แล้ว เพราะว่าเรามี bias ขาลงอยู่นะคะ ก็คือตามพอร์ตนะคะ ที่จบซีรีส์ Z ไปก็ยังถือต่อไอ้ฝั่ง short ของซีรีส์ H ยังต่อเนื่องมา แล้วก็ยังหวังว่าจะให้มันลงต่อ เมื่อเช้าเห็นมันลงไปตอนเปิดพักเที่ยงมาเนี่ยมันยังอยู่แถวๆโซนนี้นะคะแถวๆประมาณ 900ประมาณ 900 จุดเนี่ยยังคิดไม่คิดนะคะว่ามันจะขึ้นมาแรงขนาดนี้เหมือนกันค่ะ แต่เมื่อมันขึ้นมาแล้วเราก็วิเคราะห์ไปตามมันนะคะว่ามันเป็นยังไง ทีนี้ถ้าเราจะถามว่าเอ๊ะมันจะกลับเป็นเทรนด์ขึ้นหรือยัง ก็อันนี้อยากจะแนะนำว่าข้อแรกเนี่ยเราต้องดูตามเงื่อนไขแผนการเทรดของเราก่อนว่า เราเนี่ยในแผนเทรดของเราอะค่ะ เราใช้เงื่อนไขอะไรดูนะคะในการดูเทรนด์ คือถ้าเรามีแผนการเทรดของเราที่ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยค่ะ พยายามอย่าไขว้เขว คือใช้แผนการเทรดของเราดีกว่า แผนของเรามองว่าสมมุตินะนี่คือสมมุติ ถ้า MACD ตัดขึ้นเรามองว่าเป็นเทรนด์ขึ้น ถ้า MACD ตัดลง เราก็มองว่ามันเป็นเทรนด์ลง เราก็ใช้สัญลักษณ์ใช้เงื่อนไขอันนั้นแหละค่ะ เป็นการมองเทรนด์ว่า มันจะขึ้นหรือยัง หรือถ้าเรายังอาจจะมือใหม่มากๆ แล้วยังไม่แน่ใจก็อาจจะมาฟังการวิเคราะห์ของช่องไหนก็ได้นะคะ ก็เลือกดูไม่จำเป็นจะเป็นต้องเป็นช่องของ tfex Trader ของจี้ก็ได้ คือเราฟังดูว่าอันไหนที่มันเหมาะกับเราเราฟังแล้วมันดู make sense มันดูเข้าท่ากับเรา และเราเข้าใจอ่ะก็อาจจะเลือกใช้เป็น guideline ของเราในการเทรดตามนั้นนะคะ ทีนี้โอเค มาฟังมุมมองของจี้แล้วกัน จี้ก็คิดว่า ตรงนี้มันก็ยัง มันทรงวันนี้ที่มันขึ้นมาเนี่ยมันขึ้นมาแรงนะคะจี้ก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะขึ้นมาแรงแบบนี้ ถ้าเราดูในแท่ง day ของจี้ขอดูในแท่ง day ก่อนนะ คือแท่ง day มันเป็นแท่งก็คือเขียวแรงนั่นแหละ แต่ถามว่า กรอบเนี่ยมันยังอยู่ในกรอบไหน มันเบรกแนวที่มันมีนัยยะไปไหม คือมันก็ยังอยู่มันยังไม่เกิน high ตรงนี้นะคะ ตรงแถวๆ925 ตรงนี้ หรือไอ้ high ตรงนี้มันก็คือเนี่ย high ของ week คือเลย 925 ไปหน่อยนะ เดี๋ยว ขอดู value มันหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะได้นี่ อยู่แถวๆ927 ประมาณนี้ 927 928 นะคะ อันนี้คือสวิงแรกที่บอก แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังมีบอกว่ามันเหมือนมันมาชนแล้ว 3 รอบ 1 อันนี้อาจจะต่ำไปหน่อยนะ 1 2 3 ถ้ามันมารอบที่ 4 มันอาจจะเบรกไปจริงๆก็ได้ คือมันเคยมีท่าแบบชน 1 2 3 4 พอรอบที่ 4 มันเบรกไปจริงๆเลย ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะเบรกไปจริงเลยไหม จี้ยังไม่แน่ใจ แต่ว่า ไอ้ลักษณะของมันนะคะ คือเหมือนกับมันมาจากข้างล่างเลย คือถ้ามันเป็นการย่อแบบนี้นะคะ เป็นการแบบย่อแบบ pattern นะ แบบยก low ขึ้นไป แล้วก็มียกแบบ swing low ขึ้นอย่างเงี้ย เหมือนมันสะสมพลังตรงนี้ อันนี้จะเป็นการไอ้นี่ที่สวยนะคะ เป็นการแบบเหมือนสะสมพลังและเบรกขึ้นไปที่สวย แต่อันนี้มันเหมือนกับสวิงเนี้ยมันต่ำต่ำแล้วอยู่ๆมันจะพุ่งขึ้นไปเลยเหรอ มันก็คือมันดูแปลกๆ แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตของจีเอง ว่ามันเป็น pattern ที่แปลกๆ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ปีนี้มันจะเริ่มด้วยท่าแปลกๆอีกหรือเปล่า ดูอย่างเช่นการเริ่มต้นในการเทรดวันนี้เป็นต้นนะคะ คือลงมาแรงเสร็จแล้วก็โอ้โห พุ่งขึ้นไปโดยที่หลายๆคนอาจจะไม่คาดคิดนะคะ แต่ว่าถ้าพอขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าใครจะมองขึ้นก็คงจะมองว่าเบรกไอ้ high ตรง 928 ไปเนี่ย แล้วยืนได้ไหม สมมุติเบรกไปมันอาจจะมีย่อก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้มันขึ้นมาแรงแล้ว ถ้าพรุ่งนี้ขึ้นต่อ มันน่าจะมีย่อก่อนบ้าง ถ้ามันย่อก็ต้องดูว่ามันยืนไอ้ 928 925 เนี่ยได้หรือเปล่านะคะ พอมันยืนได้เราก็ต้องดูว่า มันจะไป break high ก็คือตรงนี้นะคะ ขอดูยอดนี้ ก็คือยอดของ 964 ตรงนี้ได้เลยหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเป้าหมายต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่า 964 เนี่ยมันมีนัยยะสำหรับจี้เลยนะ จากที่ได้ดูใน high ของแท่งมันไง อันนี้เป็น high ของแท่งเดือน 12 ที่เราได้ข้ามไปดูกันเมื่อสักครู่ตรงนี้นี่นะคะ เนี่ยตรงแท่งนี้ก็คือ 964 แถวๆนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก่อนที่มันจะจบเดือน 12 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย จี้ก็ได้จับตาดูว่าเฮ้ยเดือน 12 มันจะจบเป็นแท่งแดงแท่งเขียว เพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นปักหมุดของจี้อยู่เป็นสัญญาณของจี้อยู่ว่า มันอาจจะกลับตัวเหมือนชุดนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าไอเดือน1เนี่ยมันเป็นแท่งเขียวชนะขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้จี้จะต้องเริ่ม มี ต้องเปลี่ยนคงจะต้องเปลี่ยนแผนแล้วว่าเอ้ยถ้ามันเป็นขึ้นไปแล้วยืนได้สวยๆเป็นแท่งเดือน1สมมุติแท่งเดือน1เนี่ยจบเป็นแท่งเขียวสวยๆเบรกขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็แสดงว่าไอเดือน12เนี่ยมันคงไม่ใช่เป็นชุดเหมือนชุดเดือน6ตรงนี้แล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นมุมมองที่กำลังพยายามจินตนาการอยู่ ซึ่งก็หมายความว่ามันจะไม่ได้เป็น pattern อย่างที่เราคิดละ ซึ่งตรงนั้นเราก็คงจะต้องปรับกลยุทธ์ไปเน้นทางด้านฝั่ง long มากขึ้นตามไปอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นในมุมมองของจี้นะ ในแท่ง week ตรงนี้เราก็อาจจะดูได้นะคะว่าตอนนี้แท่ง week มันจะเป็นทรงยังไงคือแท่ง week อันนี้นี่คือแท่งนี้นะแท่งเขียวสัปดาห์นี้แต่มันยังเป็นวันแรกอยู่เราก็ดูกันค่ะว่าแท่ง week อันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวกลับไปดูกันที่ใน time frame ที่เราเทรดกันต่ออีกทีนึงนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะจี้ก็คงจะจับตาดูว่ามันจะเป็น1 2 3 4และเบรกไปได้หรือเปล่าและยืนได้ไหมนะคะถ้าจะมองว่ามันเป็นในฝั่งขาขึ้นตรงในกรอบตรงนี้ก่อนซึ่งถ้าผ่านกรอบตรง928ไปได้เนี่ยก็มองไฮต่อไปอยู่ตรงที่964แถวๆนี้นะคะที่บอกนะคะก็คือเป็นไฮของมันตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็รอติดตามต่อกันในวันพรุ่งนี้นะคะ มาเก็บราคาของออปชันกันต่อเลยดีกว่านะคะก็วันนี้ Strike Price ของ ATM นะคะอยู่ที่ระดับ 925 ค่ะโดยภาพรวมเนี่ยฝั่ง Put Option จะเห็นเลยว่าแดงไปตามระเบียบนะคะ แต่ในตอนเช้าตอนที่ตลาดเปิดเนี่ยน่าจะเขียวปีเลยแหละเพราะว่ามันเปิดแก็บลงมาขนาดนั้นนะคะแต่หลังจากที่ตลาดก็โดนสวนกลับขึ้นไป 40 จุดร่วม 40 จุดได้เนี่ยก็เลยทำให้มาเป็นฝั่ง Call Option นะคะที่กลับมาเขียวแทนค่ะ เก็บราคากันไปนะคะ นี่นะคะ โอ้แต่ทางด้านนี้ตรงบิดนี่ยังมีแดงๆส่วนใหญ่จะเป็นแดงอยู่นะคะ โอเคเก็บราคากันละเรียบร้อยนะคะเราก็มาดูกันที่ Pay off chart เลยแล้วกันนะคะซึ่งจริงๆมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะคะแต่ว่าเราห่างหายกันไปหลายวันนะคะเดี๋ยวจะลืมก็มาดูกันก่อนละกันว่าเป็นยังไงค่ะ ทรงมันก็ยังเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ออเดอร์ยังมีไม่มากก็มีแค่ short หนักๆอยู่นะคะ5 con แล้วก็มี ออปชั่นนะคะฝั่ง call option เพื่อจะเป็นการ hedging การันตีความเสี่ยงเอาไว้4 con ก็คือจะมีความต่างกันอยู่1 con นะคะทำให้ความเสี่ยงมันก็เลยมีเฉียงลงมาหน่อยมันจะไม่เป็นแบบเส้น flat การันตีแบบว่าสุทธิเอาไว้นะคะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมกันนะคะว่าตัว margin นะคะเขาจะมีการปรับแล้วเป็นอัตราใหม่ก็คือจาก 13,000 กว่าบาทเปลี่ยนเป็น 18,000 กว่าบาทก็คือเพิ่มอีก1 con เนี่ย 5,000 กว่าบาทนะคะ อันนี้มีผลทั้งสำหรับคนที่เปิดมีสถานะอยู่แล้ว อย่างอันเนี้ยสมมุติเปิด 5 con เขาก็ต้องเก็บเพิ่ม 1 con เนี่ยเพิ่มอีกประมาณ 5,000 บาท 5 con ก็คูณเข้าไปประมาณอีก 25,000 ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ของจี้เนี่ยมันมีออปชันอยู่ด้วย ก็คือไม่น่าจะเก็บถึงขนาดนั้น เพราะว่ามันจะมีการ hedging แต่ถ้าเกิดคนที่เทรดแต่ tfex เนี่ย ก็คือเรียกเก็บตามส่วนต่าง เก็บเพิ่มนะคะ ตามส่วนต่างที่เขามีการประกาศออกมาเลยค่ะสำหรับ Margin อัตราใหม่นะคะ อันนี้ก็อย่าลืมดูดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครวางเงินแบบพอดีพอดีแล้วเรากำลังผิดทางอยู่เนี่ย มันมีความเสี่ยงที่จะโดน call margin ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมไปตรวจเช็คไอ้สภาพพอร์ตดูตัว equity แล้วก็ตัว EE นะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราไปต่อกันที่พอร์ตนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ อยู่ที่หน้าพอร์ตนะคะ ตอนนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ ฝั่ง short นี่ยังแดงอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยยังไม่ได้ปิดอะไรไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ตื่นมาเฝ้าตลาดค่ะ ต้องบอกว่า จริงๆก็ไม่ได้คิดว่า คือถ้ามันลงสมมุติก็คิดว่ามันอาจจะลง เพราะว่าจากมุมมองที่ว่าเดือน 12 มันปิดเป็นแท่งแดงนะคะ ก็คิดว่าในช่วงเดือน1เนี่ยก็น่าจะมีแนวโน้มที่ลงแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจแล้วนะ ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันค่ะ แต่เอาเป็นว่าก็คือทำให้เมื่อเช้าเนี่ยไม่ได้ตื่นมาเฝ้าตลาดนะคะ คือมันยังไม่ได้เป็นจุดที่โอ้โห critical มากๆ แล้วคิดว่าเราจะต้องมาตัดสินใจนะคะ เลยไม่ได้คิดว่าต้องตื่นมาเฝ้าตลาดค่ะ แต่พอตื่นมาตอนเที่ยงเสร็จมันมีเด้งขึ้นมา ตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่ามันจะเด้งขึ้นมาแรงนะคะ เอาเป็นว่าก็คือไม่ได้ปิด ยังไม่ได้ปิดทำกำไร ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะ มาให้ดูกันในเรื่องของออปชันละกันว่าการเปลี่ยนแปลงของกำไรขาดทุนเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านฝั่ง call option เห็นไหมคะ ตอนนี้จากที่มันขึ้นมาเนี่ยราคามันขึ้นมาก็เลยทำให้ติดลบอะน้อยลงนะคะ เห็นไหมติดลบก็เหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง จากที่ ตอนช่วงที่ตลาดมันลง ตอนก่อนปีใหม่ก่อนที่จะปิดปีใหม่ก็น่าจะ ติดลบไปเยอะกว่านี้อยู่แล้วนะคะ นี่แค่เอามาให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้ยังไง มันเป็นการเปิดเพื่อมาทำกลยุทธ์กับที่short future เอาไว้อยู่แล้วอะค่ะ ยังไม่ได้คิดจะไปเก็งกำไรอะไรกับมัน เพราะฉะนั้นถึงแม้มันจะขาดทุนหรือกำไรยังไงก็จะปล่อยมันไปก่อนค่ะ แล้วก็มีแจ้งข่าวอีกเรื่องหนึ่งก็คือการ rebalance ของใน set50 กับ set 100 นะคะ การ rebalance คืออะไร มันก็คือการที่เขามีการคัดเลือก หุ้นใน set50 กับตัว set 100 ใหม่นะคะ คือเอาหุ้นบางตัวออก แล้วก็เอาหุ้นตัวบางตัวเนี่ยตัวใหม่ใส่เข้าไปแทนที่นะคะ ก็จากที่เห็นนะคะที่โชว์ให้อยู่เนี่ยก็คือว่า set50 ตัว inclusion เนี่ยหมายถึงว่า ตัวที่เอาเข้ามาใหม่นะคะก็มี BAM Com7 Delta นะคะ3ตัวที่เป็น3หุ้นใหม่ที่จะเอาเข้ามาคิดคำนวณใน set50 เขาเอาเข้ามา3ตัวก็ต้องเอาออก3ตัวใช่ไหมคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิน50นะคะตัว exclusion ก็คือตัวที่เขาถอดออกไปจากการคิดดัชนี set50 ก็เป็น3ตัวก็คือมี BPP IRPC แล้วก็ WHA นะคะ3ตัวนี้อันนี้คือ set50 ในส่วน set 100ก็คือถัดจากนั้นก็เอามาให้ดูด้วย ตัวที่ inclusion นะคะก็คือตัวที่เพิ่มเข้ามาจะมี BAM Delta แล้วก็ JMart นะคะ MBK ส่วน exclusion เขาก็ต้องถอดออกไป4ตัวเหมือนกันก็คือมี AAV PSH SGP แล้วก็สิรินะคะ โอเคก็อันนี้มีผลยังไงบ้างมีผลยังไงเนี่ย ก็ต้องมาดูค่ะว่าหุ้นตัวไหนที่มีน้ำหนักในการคำนวณ set50 มากๆนะคะอย่างเช่นรู้สึก Delta เนี่ยจะมีสัดส่วนมีผลกับตัวดัชนี set50 มากพอสมควรเหมือนกันนะคะ เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวต่อไปอย่างหุ้น Delta เนี่ยถ้ามันมีสัดส่วนมีน้ำหนักกับตัว set50 นะคะก็จะเป็นหุ้นที่ถูกจับตามากขึ้นต่อไปค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่สอบถามเรื่อง Rebalance เข้ามานะคะก็เลยขออนุญาตเอา list อันนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะคะ และในส่วนของการสรุปพอร์ตซีรีส์ Z20 แล้วก็สรุปผลงานปีที่ผ่านมาเนี่ยจี้ยังไม่ลืมนะคะจริงๆเนี่ยตั้งใจว่าจะทำคลิปในตอนช่วงวันหยุดปีใหม่แต่ว่าต้องขอโทษจริงๆค่ะว่าพอดีช่วงวันหยุดปีใหม่นี่มี ติดธุระยุ่งๆหลายอย่างนะคะเพราะว่ามีการจองตั๋วเตรียมกลับไทยได้แล้วนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นมันมีขั้นตอนที่ต้องทำหลายอย่างแล้วก็พอดีมันมีหลังจากจองตั๋วเสร็จมีข่าวเรื่องโควิดเนี่ยนะคะที่เพิ่มขึ้นมาอีกก็เลยโอ้โหก็เครียดๆกันไปหน่อยนะคะ แต่จี้ยังคิดว่าโอ้โหนี่จี้ก็โชคดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าคิดว่านี่ขนาดเราไม่ได้ จำเป็นจริงๆมากๆถึงกับว่าต้องกลับแล้วอยากจะกลับมากๆเลยคือถ้าใจอยากจะกลับมากๆเนี่ยนะคะป่านนี้จี้ต้องเครียดกว่านี้อีกมากๆแน่เลยแต่ยังดีที่ว่าเนี่ยขนาดเรายังได้อยู่กับ ก็คืออยู่กับน้องอยู่กับหลานๆนะคะแล้วก็ เราก็ยังมีโอกาสได้ทำงานที่เรารักเราชอบอยู่เพราะว่ามันเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นงานออนไลน์ทั้งนั้นนะคะก็คือเรื่องการเทรดเรื่องโป๊กเกอร์หรือว่าเรื่องงานแปลที่เราทำอยู่นะคะก็เลย ถือว่ายังโชคดีมากจริงๆนะคะแต่ว่ามันก็แค่รู้สึกว่าโอ้โหนี่ขนาดเราจองจะได้กลับแล้วนะได้วันกลับแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังมีอะไรมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ก็เลยยังไม่รู้ว่าสรุปเดี๋ยวจะได้กลับหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะค่อยมารายงานผลกันอีกทีนึง แต่เรื่องคลิปไม่ลืมนะคะ พยายามเนี่ยอยากจะให้มันเสร็จให้เร็วที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิ่ง delay ไป มันก็จะเลยปีใหม่ไป คืออยากจะให้มันออกในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่รอติดตามแล้วก็คอยส่งกำลังใจมาให้กันเรื่อยๆค่ะ มาดูทางด้านพอร์ตทองคำนะคะ วันนี้เนี่ยเป็นวันจันทร์ แล้วมันน่าสนใจตรงที่ว่ามันวิ่งแรงตั้งแต่วันจันทร์เลยค่ะ คือตอนเช้าแท่งแรกคือแท่งนี้นะคะ อันนี้เป็นแท่ง1ชั่วโมงนะคะ แท่งแรกเปิดมาเนี่ย คือแท่งนี้สิ มันก็แรงแล้ว เห็นไหมคะ ตั้งแต่ชั่วโมงแรกของที่ตลาดเปิดเลย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางอังกฤษเนี่ย ที่ตอนนั้นจี้อยู่เนี่ยยังกำลังจะเข้านอนนะคะ แล้วมันเด้งขึ้นมาค่ะว่า order match นะคะ ทำให้จี้รู้เลยว่าเฮ้ยมันต้องเด้งแรงแน่เลย เพราะว่าวันก่อนที่มันจะปิดไปตอนปีใหม่เนี่ยมันยังอยู่แถวๆนี้มันยังไม่ถึง TP นะคะ มันก็เด้งขึ้นมาพอสมควร ก็เปิดมาดู อ๋อโอเค มันเด้ง ตอนนั้นก็คิดว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีการลงไหมนะ แต่มันก็เด้งแรงตอนนั้นก็เริ่มสังเกตแล้วแหละ ทีนี้ค่ะ มันเด้งแรงต่อขึ้นมาอีก ในช่วงที่เนี่ยที่ตื่นมาแล้วก็เฝ้าตลาด tfex อยู่ มันได้มา match TP ของอีกไม้หนึ่ง ก็คือตอนนั้นเรามี buy 2 กับ sell 2 อยู่นะคะ buy ไม้แรกปิดไปตั้งแต่แท่งแรกใช่ไหมคะ buy ที่2เนี่ย อันนี้เปิดมาเมื่อชาติที่แล้ว <laughs> คือเปิดมานานแล้วนะคะ ติดมาตั้งนานแล้ว อยู่ที่แถวประมาณ 1932 ตั้ง TP ไว้ 1933 อ่ะ คือกะว่า เฮ้ย ถ้ามันขึ้นมา match ก็โอเคแล้วนะคะ เพราะว่าก็รู้สึกมันติดมานานแล้ว มัน match ไปได้พอดีเลย ไม่พอดีหรอก มันเลยขึ้นมาอีกนะคะ แต่ประเด็นคือว่า มันทำให้เรารู้เลย เพราะว่าเราตั้งไว้2ไม้ใช่ไหม ไอ้ buy เนี่ย แล้วมันขึ้นมาแรงอ่ะ วันนี้นะคะ มันขึ้นมาแรงตั้งแต่แถวๆ 1,900 เนี่ย ขึ้นมาจนถึงแถว 1935 ก็ประมาณ 35 เหรียญแล้วนะคะ แต่ยังแพ้ tfex เราอยู่นะ ณ ตอนนี้นะ แต่ tfex เราปิดไปแล้ว tfex เราก็น่าจะพอๆกัน เกือบๆ 40 จุดเหมือนกันใช่ไหม อันนี้ก็เกือบๆ 40 จุดฮะ อันนี้ก็คือประเด็นที่อยากจะชี้ให้เห็นค่ะ คือมันขึ้นมาแรงก็ทำให้ buy ของเราเนี่ยหายไป2ไม้ exposure ของเราตอนนี้เป็น sell 2ไม้นะคะ ที่ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่จะรอเปิดคือต้องรอเปิดฝั่งไหน ก็ต้องเปิดได้แค่เฉพาะฝั่ง buy นะคะ จะไม่เปิด sell แล้ว เพราะว่า sell มีทั้ง2ไม้แล้วนะคะ รอมันถ้ามันย่อลงมาขอให้มันย่อเยอะๆ จะเริ่มเปิด buy เข้าไปนะคะ เนี่ยเป็นไปได้คือเดี๋ยวจะรอให้มันมาแถวๆ moving average ของ H1 ก็ยังดีนะ คือถ้าเกิดมันไม่ย่อเยอะเนี่ยมันก็จะดึง moving average ขึ้นไป แต่ถ้ามันย่อพรวดลงมาเลยเนี่ยยิ่งดี ถ้าย่อมาแรงๆถึง 1,900 เลยยิ่งดีนะคะ ก็จะได้เริ่มทยอยเปิด buy เข้าไปเพื่อที่จะให้ความเสี่ยง exposure มันลดลงค่ะ มาดูทรงของกราฟกันนะคะ ใน time frame H1 เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นเทรนด์ขึ้นเห็นไหมคะ ก่อนหน้าเนี่ยช่วงที่มันแบบยึกยึกยักยัก sideway เนี่ยมันก็ยืนเส้นอยู่ แล้วก็พอมาวันนี้เนี่ยดีดขึ้นไปเลย ฉีกเส้นคือหนีเส้น moving average ไปเลยนะคะ แล้ว มันก็คือ break high ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปนะคะ แล้วมาดูที่ใน time frame 4 ชั่วโมงนี้ค่ะ กรอบอันนี้เป็นกรอบ week คือ week ที่แล้วกรอบมันก็ไม่ใหญ่มากนะ เพราะว่า มันอยู่ที่ประมาณ 1870 เหรียญนะคะ จนถึง 1901 คือกรอบของสัปดาห์ที่จบไปเนี่ยประมาณ 30 เหรียญเท่านั้นเองนะคะ แต่วันนี้วันเดียวคือวันจันทร์เนี่ยวิ่งไปแล้ว 35 เหรียญ ก็ชนะกรอบของ week ที่ผ่านมาไปแล้วค่ะ มาดูกันใน 2 time frame คือ H1 กับ H4 อาจจะยังมองภาพไม่ค่อยเห็น คือมองมาทางซ้ายมันก็เลยไปแล้วใช่ไหม เรามาดูใน time frame day กันค่ะ day นะคะ เราจะเห็นว่ามันยังมีก้อนทางซ้ายมือให้เรามองเห็นแนว ว่าตอนนี้มันอยู่แนวไหนแล้ว เนี่ยนะคะ ถ้าเราดูเส้นตรงนี้ที่อยู่แถวๆ1931 ตรงนี้ค่ะ มองไปทางซ้ายมันคือแนวไหน ก็คือแนวนี้เห็นไหมคะ มันมี2สวิงนี้อยู่นะคะ ผ่านไปได้ไหมก็ต้องดู ถ้าเดี๋ยวมันย่อก็แสดงว่ามันติดไอ้สวิงตรงนี้อยู่ค่ะ แต่ถ้ามันขึ้นไปได้อีกนะ คือขึ้นมาถึงตรงนี้นี่จริงๆที่ก็คิดว่ารู้สึกมันก็ขึ้นมาแรงพอสมควรแล้วนะคะ แต่ว่าถ้ามันขึ้นมาได้อีกจี้ก็มองว่าก็คือ high ของไอ้ตรงนี้เลยนะคะ high ของ โทษนะคะ ตรงนี้นี่เอ้ยจริงๆ อันนี้มันเป็น high ของเดือน11ที่ยังไม่ได้ปรับ high ของเดือนต้องอันนี้ต้องเป็น high เดือน 12ตรงนี้นะคะ ขอปรับกรอบของมันหน่อย ลืมปรับไปนะคะกรอบมันเนี่ยลงมาเท่านี้แสดงว่าตอนนี้มันเบรกกรอบมันมาแล้ว ถ้ามันขึ้นมาอีกเนี่ยจี้ก็มองมาตรงแนวเดิมเนี้ยแหละนะคะ ที่ตะกี้นี้เพิ่งขยับขอเอาเส้นมาดูหน่อย ก็คือแถวๆ1965 ตรงนี้นะคะ ให้มาสุดเต็มที่เนี่ยมันน่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้ แล้วก็มาติดแถวๆ1965 1966 ประมาณช่วงนี้ก่อนค่ะสำหรับในทองคำ time frame day นะคะ วันนี้ก็ลักษณะของกราฟวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น tfex หรือว่าทองคำเนี่ยที่มันวิ่งแรงนะคะจี้ก็มองว่าก็คงเป็นเพราะมันเป็นหลังจากช่วงหยุดยาว หยุดเทศกาลปีใหม่เลย คือหลังปีใหม่เนี่ยมันเป็นการจบ quarter จบปีที่แล้วไปแล้วใช่ไหมคะ พอมาเนี่ยเริ่มเปิดมาทำการวันแรก มันเป็นแบบเหมือนเริ่มปีใหม่เลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นใครมีแผนมี action มีอะไรเขาก็คงจะเนี่ยส่งคำสั่งเตรียมเริ่มแผนการเทรด เริ่มการเทรดกันแล้ว มันก็เลยอาจจะออกมาเป็นในทรงนี้แหละ ที่เริ่มมี volume เข้ามานะคะ เนี่ยเริ่มจะมา active กันอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ดูกันไปว่าโอ้โหมันจะ active ต่อไปได้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะตลอดทั้งเดือนนี้เลยหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าช่วงเนี่ยเดี๋ยวโควิดมันก็เริ่มจะ รุนแรงมากขึ้นหรือเปล่า เขาจะมีล็อกดาวน์อีกหรือเปล่า คนก็อาจจะที่ มา Active Trading กันมากขึ้นหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นแค่มุมมองข้อสังเกตนะคะ จากกราฟที่เห็นในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเรารอติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ